คือจริงๆอ่ะไม่เกิดจากความไม่รอบคอบของไมคและทีมเองจริงๆเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทําอย่างนั้นใช้เวลาทบทวนตัวเองโอเคเราต้องออกมาทําความรับผิดชอบก็ได้มีการอัดคลิปนะคะลงทางช่องของตัวเองค่ะชี้แจงรายละเอียดต่างๆขอโทษทั้งคนที่แบบกระทบกับเรื่องน,นั้นแล้วก็ผู้ติดตามเราที่ผิดหวงังคือตอนแรกไมคก็ค่อนข้างแบบรู้สึกแย่เหมือนกนะะันค่ะว่า เหมือนมีหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะทรายรู้สึกว่าสิ่งที่แก้ไขที่สุดก็คือการเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนแล้วก็จะไม่ทําผิดซ้ําอีกแล้วก็จะรอบคอบมากขึ้นค่ะก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเอารูปภาพเชื่อให้มาในโซเชียลมันก็เลยเป็นดราม่าใช่ค่ะยังไงบ้างคะ จริงๆตอนนี้ก็หลังๆจะเกิดเรื่องใช่ไหมคะตอนแรกไมายก็คือแบบเหมือนใช้เวลาพบทวนตัวเองหนึ่งวันที่เงียบไปแล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปไประมาณ3วันนะคะไมายก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องออกมาทําความรับผิดชอบก็ได้มีการอัดคลิปนะคะลงทางช่องของตัวเองค่ะชี้แจงรายละเอียดต่างๆคือจริงๆอะไมคเกิดจากความไม่รอบคอบของไมและทีมเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะพอเรามานั่งคิดเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทําอย่างนั้นกับรูปภาพหรือวิดีโอของบุคคลอื่นอะไระเงี้ยค่ะแต่เจตนาทีจริงแรกๆเราไม่ได้ไม่ได้<ช>ๆๆแบบ จริงจริงเจตนาจริงๆร,ริงอ่ะไมก็ตั้งใจว่าตอนแรกเราอ่ะโอเคแล้วก็เหมือนพยายามอยากจะหาคอนเทนต์ที่แบบให้ดูสนุกขึ้นหรือสร้างสารค์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอ่ะลืมมองอีกหนึ่งด้านนั่นก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวของภาพและคลิปของบุคคลเหล่านั้นใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะเป็นความแบบผิดพลาดของไมแล้วก็ความไม่รอบคอบพอสุดท้ายเกิดเรื่องก็รู้สึกว่าโอเคเราต้อง ออกมาทําความรับผิดชอบด้วยการที่ขอโทษทั้งคนที่แบบกระทบกับเรื่องน,นั้นแล้วก็ผู้ติดตามเราที่ผิดหวงังคือตอนแรกนายก็ค่อนข้างแบบรู้สึกแย่เหมือนกันค่ะว่าเหมือนมีหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวเราอะไรยเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเรื่องมันเกิดไปแล้วเนอะนารู้สึกว่าสิ่งที่แก้ไขที่ที่สุดก็คือการเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนแล้วก็จะไม่ทําผิดซ้ําอีกแล้วก็จะรอบคอบมากขึ้นค่ะจมมเมนีกการรวิั จริงๆม่ยมีเห็นบ้างแต่ก็มีคนใกล้ตัวหลายๆคนก็บอกว่าอยากเข้าไปอ่านเลยเพราะว่าค่อนข้างทราบมาว่าหนักอยู่เหมือนกัน <Yeah. S 1> ทางบางบางแพลตฟอร์มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ค่อยได้อ่านค่ะแต่ก็มีเห็นผ่านเข้ามาบ้างคือก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในช่องของเราเนื้อมามาพิมอะไรอย่างง mm ี้ค่ะมายก็ได้อ่านแล้วก็ <Okay. S 1> น้อมรับค่ะน้อมรับคําติทุกอย่างเลยแล้วกับกคนที่อยู่ในคลิปค่ะทองก็งได้ติดต่อมาบ้าง จริงๆจ,จ,จ,จริงก่อนที่จะเกิดกล้องวิดีโอค่ะเรามีเป็นภาพอันนั้นมีเจอตัวเจ้าของรูปคนนึงแต่ว่าตอนวิดีโอเนี่ยเรา ลงไปประมาณยังไม่ครบ1วันนะคะแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมาอีก็ลบออกจากทุกแพลตฟอร์มเลย<ม>ก็ยังไม่ได้มีการตามหาเจ้าของยังไม่ได้เจอแสดงว่าอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคอนเทนิ์มากคือที่เราว่าเราลอกครอบแล้วแต่สุดท้ายมันก็ยังมเกิพลาดได้ถูกต้องค่ะคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีหลายมุมมองมากๆบางทีเราอาจจะมองแค่ในมุมเราในมุมที่เราโอเคเรามีเจตนาที่อยากหาเจ้าของเนอเหมือนใครเห็นคลิปแบบมาเม้นท์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอีกมุมหนึ่งก็ถูกต้องเลยว่ามันเป็นสิทธิความเป็นส่วน ตัวของเขาซึ่งไม่ไม่รู้ว่าวิดีโอมันอาจจะถูกทิ้งไปแล้วเราไปตามหาจากร้านมือสองมันมันไม่ควรทำอะต้องคิดน้อยไปจริงค่ะด้วยการบดสังคมที่มันเปลี่ยนไปด้วยแบบอะไรทำให้แบบความรู้หรือความเข้าใจแต่ก่อนะมันก็เปลี่ยน้างไปด้วยแบบที่เราเคยทำมาดีดีมันอาจจะแบบไม่ได้แล้วถูกต้องค่ะมมยก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบตัวมัยเองแหละคือปกติไมยจะทำแบบคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองใช่ไหมคะไปกินไปมูไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าเราก็ อยากจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นขึ้นนะพูดตรงๆมันก็เกิดจากตัวหนูนี่แหละหนูก็เลยพยายามหาอะไรที่มันสร้างสารสรค์แต่อาจจะเป็นการสร้างสารรค์ในมุมที่ไม่รอบคอบค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไมคิดว่าคือทุกวันนี้ทําอะไรเราก็อาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นเป็นบทเรียนให้ตัวเองแล้วก็หนึ่งอย่างที่ได้จากบทเรียนนี้คือทําให้เราโตขึ้นไม่เหมือนแบบได้แม้ว่าเราจะเกิดเรื่องแย่เนอะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งไมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทําให้ไมแบบ เข้าใจตัวเองมากขึ้นจัดการตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้อีกหนึ่งสเต็ปจริงๆอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงจริงๆคนะ่ะในช่วงที่ลำบากสิ่งนี้เป็นกำลังใจให้กับเรา,าที่แบบต้องรู้ จริงๆวันแรกคือไม้ก็เหมือนขอบคนตัวเองเนอะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายอะเรากล่ำไปแก้อดีตไม่ได้ไม้ขอบคุณจริงๆคนรอบตัวไม้สําคัญมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพื่อนๆทีมงานผู้จัดการคือหรือใครที่เราเจอในชีวิตอะค่ะเขาก็ให้กําลังใจเราบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายอะพอไม้มาอัดคลิปปะค่ะไม ม้ใช้ความรู้สึกของไม้ทั้งหมดในการสื่อสารจริงๆแล้วก็รู้สึกจริงๆเหมือนที่พูดแล้วคนตอบรับออกมาคือจริงๆค่อนข้างดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณมากที่หลายๆคนเข้าใจเลยจริงๆแบบดีกว่าที่คิดเอาจริงก่อนจะโพสต์ก็คือในใจนึงก็รู้สึกแล้วแหละว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด <Okay. S 1> เนาะแต่ดีกว่าที่เราจะเงียบและหายไปเพราะว่าถ้าเราเงียบสุดท้ายไม่รู้สึกว่าแม้ไม่ไม่มีวันที่จะกลับมาลงคลิปปกติได้เพราะไม่รู้สึกวันนี้ก็คือปมในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ<ม>พี่สุการเขาเาปเ็นเสอร์ส่วนให้เราไหม มีสองการเขาก็จะให้กำลังใจแบบสไตล์ผู้ชายเนอะเขาก็แบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าอยากทำอะไรรู้สึกว่าทำแล้วผิดชอบแล้วเรารู้สึกทำแล้วเราสบายใจและแฮปปี้ก็คือเขาบอกทำเลยอะไรงียค่ะเขาเขาช่วยเราแก้ปมในใจแก้ปมในใจไหมเหรอคะหนูอาจจะได้รับความสะรอจากเขาอาจจะแบบเออฟิลแบบเขาก็ น่าจะมีให้กําลังใจแบบสไตล์เขาแต่เขาเป็นคนไม่ได้พูดเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นคนแบบคิดเยอะวกวนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พยายามแบบคิดน้อยลงแล้วก็ไตร่ตรองตัวเองให้มากขึ้นค่ะจะเอาเคสซีไปสอนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยมด้นี่ก็ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเอาไปแชร์นะคะเพราะว่าไม่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆคือตอนลงคลิปวันแรกคือเรารู้สึกแบบเราลงได้ใจที่แบบ มีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเกิดขึ้นมันแบบเหมือนพลิกเลยอ่ะความรู้สึกเราก็พลิกแล้วก็รู้สึกแบบเออเนอะทำไมเราคิดไม่ถึงคิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีใครไปสอนได้นะคะชอบตรงนี้แบบมีมีแบบได้ไปสอนที่ธรรมาศาสตร์มาน้องๆเป็นอาจารย์พิเศษก็รู้สึกสนุกดีค่ะ